สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูแสนง่ายครับ นั่นก็คือผัดกะเพราเห็ดครับ และวันนี้ผมใช้เห็ดฟางกับเห็ดชิตาเกะนะครับ เมนูนี้ทำง่ายจริงๆ เหมาะสำหรับคนที่เบื่อเนื้อสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับผัดกะเพราเห็ดสองอย่างครับ เมนูนี้โดนใจคนรักเห็ดแน่นอนครับไปทำด้วยกันดีกว่า นี่ก็คือวัตถุดิบหลักนะครับในการทำเมนูนี้นะครับ วันนี้ผมใช้เห็ดฟาง และก็เห็ดชิตาเกะนะครับ ใครอยากจะใส่เห็ดชนิดอื่นเพิ่มก็ได้นะครับ อร่อยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมนะครับนำไปโขลกนะครับ ตัวนี้ความเผ็ดตามใจชอบนะครับ แล้วพระเอกของเรานะครับก็คือใบกะเพรานะครับ นี่เลยฮะใบสวยๆเลย วันนี้จะใช้ใบกะเพราเยอะหน่อยนะครับไปทำด้วยกันครับ ทีนี้ก็ทำการผัดกระเทียมกับพริกได้เลยครับ นี่ครับอ่าผัดพริกกับกระเทียมของเราให้สุกหอมก่อนนะครับ เมนูนี้คุณทำไม่ยากหรอก ง่ายมาก ถึงไม่มีเนื้อสัตว์ก็อร่อยนะ ผมชอบทำกินบ่อยๆ เอาละพริกกับกระเทียมของเราเริ่มสุกหอมแล้วครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยนะครับ กับเห็ดนะครับ ชิตาเกะกับเห็ดฟาง ทีนี้ก็เติมน้ำล้างครกได้เลยครับอ่าทำการผัดได้เลยครับ ตอนนี้ใช้ไฟแรงหน่อยได้นะครับ เอาละคลุกเคล้าจนเข้ากันได้ดีแบบนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะครับกระชับรสชาติหนึ่งช้อนเก๋ๆนะครับ <laughs> ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับอ่ะจะหมดละสองช้อนโต๊ะนะครับ ผมอยากให้ทุกคนทำเมนูนี้จริงๆนะโคตรอร่อยอ่ะคุณกลิ่นหอมได้ดังใจ ง่ายจริงๆเมนูนี้โถเมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อ งานนี้ไม่ต้องตัดน้ำตาลนะครับ อืมคุณความเผ็ดความนัวความกลมกล่อมโหจริงกลิ่นหอมเห็ดมากๆ โคตรง่ายเห็นปะแต่น่ากินมากค่ะคุณดูสิ ใครอยากจะใส่เห็ดอย่างอื่นด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ ทำง่ายมากจริงๆ จบท้ายนะครับสักนิดหนึ่งนะครับพริกชี้ฟ้าสักหน่อย และก็ตามด้วยกะเพรานะครับกะเพราบ้านเรานี่แหละ ใส่เยอะๆกินให้เป็นกระต่ายไปเลย อ่าแค่นี้แหละเป็นไงง่ายไหมคุณ ถึงไม่มีเนื้อสัตว์แต่อร่อยแน่นอนไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับ กับเมนูแสนง่ายครับ กับผัดกะเพราเห็ดสองอย่างครับ เมนูนี้ไม่มีเนื้อสัตว์โดนใจคนรักเห็ดแบบเต็มๆแน่นอนครับไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า เสร็จแล้วครับนี่ครับกับเมนูง่ายๆสไตล์เรานะฮะแม่จ๋า
จ้ะ
ผัดกะเพราเห็ด
นั่นแหละดีแล้ว
<laughs> ทำง่ายๆนะฮะไม่มีเนื้อสัตว์อร่อยมาก
หมูเค็มทอดเสร็จแล้วครับยายช่วยเป็นคนทำนะครับ
โอ้โห present น่าดูนะฮะของแม่เนี่ยผมทำไข่เจียวที่ใส่นี่แซลมอน
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็เห็ดฟางนะครับต้มน้ำปลานะครับให้คุณแม่
อืมนั่นแหละอร่อยดี
เพราะว่าจานนี้มันเผ็ดแม่กินไม่ได้
แซลมอนของของโปรดยาย
เพราะฉะนั้นมากินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
มาหนูเอ้ยมากินข้าวกับแม่แล้วมาลูกมากับข้าวเยอะๆเลยเนี่ย
นี่เลยครับแม่จ๋าผมใส่เต้าหู้ด้วยนะเพราะว่าเห็ดฟางนะเวลาต้มนานๆมันจะนุ่มดีนะ
อืม
ลองหน่อยลองหน่อยช่วงที่ผ่านมามันอากาศร้อนเนาะเหมือนฝนเนี่ยพายุฤดูร้อนมา
โอ้ยร้อนร้อนซะจริงๆเลยร้อนมาหลายวันแล้วจะเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืม ใช่
วันนี้ฝนตกมาหน่อยเดียว
โอ้นี่ไข่เจียวนะครับไข่เจียวใส่ตัวนี้นะครับขอบคุณพี่อมพรมากที่ส่งของมาให้นะฮะ น่ารักจุงเบย อืม วุฒลองยัง
ยังเลยครับ
อืม นี่นี่อีกนิดนึงอีกนิดนึง โห อืมคุณ
เนี่ยอร่อยนะไข่เจียวเนี่ย
อร่อยได้ดังใจ แล้ววันนี้ธีรพัฒน์ไปไหนอ่ะ
พี่ธีรพัฒน์ไปหาปลาครับปลาครับ
เอ้า
อร่อยมากเลยครับเห็ด
ตัวไหนอ่ะตัวเห็ดใช่ไหม
ใช่ครับเห็ด
นุ่มไหม
นุ่มมากเลยครับ
หนึบหนับปะ
ครับหนึบหนับมาก
เหมือนกินหมูเลยปะ
เหมือนเลยครับ
อืมแม่จ๋า เคี้ยวไปเคี้ยวมาเหมือนกินเนื้อสัตว์เลย
แล้วไม่ค่อยเผ็ดด้วยครับ
อืม
เห็ดอย่างเดียวนี่ไม่ต้องใส่เนื้อแล้ว
ครับ
ผัดก็ได้ต้มก็ได้อร่อย
อืม อืมเคยไปไหมจ๊ะ
อืมไม่เค็มนะพอดี
อ่า แล้วเห็ดนุ่มดีไหม
นุ่มดี
นี่แหละ <laughs> ถ้วยนี้นะครับก็คือเห็ดฟางนะครับต้มน้ำปลานะครับเพราะคุณแม่เขากินผัดกะเพราไม่ได้ไงเนาะมันเผ็ด <laughs> ต้องขอบคุณอีกแล้วกับพี่อัมพรนะครับนี่ครับขวัญใจนะฮะขวัญใจเด็กๆช็อกโกแลต เพียบเลยนะครับคิดแคทหลายสิ่งมากส่งตรงมาจากญี่ปุ่นไปงานลองแล้ว
อร่อยมากเลยครับ
ทำไงดี
ขอบคุณครับ คุณป้าคาเมดะอัมพร ขอบคุณมากๆครับ
โอ้โหจำได้ด้วย
อื
สลับนี้นะครับ คุณแม่ชอบมากนะครับ
อ่าขอบคุณจ้าหนูเอ้ย
อืมอีกอย่างนะครับ จานนี้ผมไม่ได้ทำเองนะ แต่เสี่ยแจ็คนะครับ เสี่ยแจ็คเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็ดย่างนะครับ แล้วก็ผัดเผ็ดเป็ดเขาเลยส่งตัวเนี้ยมาให้ผมชิม ชิมให้ดูเลยแล้วกัน รสชาติจัดจ้านหน่อยแม่จ๋าอ่ามาลองกัน อืมคุณเนื้อเป็ดนุ่ม มีความหอมของพริกแกงหอมใบกะเพราใบมะกรูด ผ่าน
บอกงี้สิ
ครับ
อร่อยไม่ไม่ต้องบอกใคร อย่าบอกใครเชียว
อร่อยไม่ต้องบอกใคร
อร่อยไม่ต้องบอกใครนะ บอกคนอื่นเดี๋ยวเขาเขาแย่งกินหมด
อ่าวุฒิชัยลองหน่อย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวซิหนูไหวป่ะ นะอืม
หอมบึ้มเลยเนาะ
กลิ่นหอม และไข่เจียววันนี้ผ่านไหมจ๊ะเนี่ย
อืมอร่อย
เค็มไหม
ไม่เคยมาพอดีเนี่ย
ไม่เค็มเนาะปรุงรสนิดเดียวเอง
อืม
จริงๆ
ตา
ครับ
แซ่บมากเลยครับ
อืมกับแกล้มชั้นดี อันนี้ของตาด้วยนะ <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับเสี่ยแจ็คนะครับ และถ้าหากเสี่ยแจ็คเปิดรับออเดอร์เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกต่อให้นะครับ ของเขาเนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการทำเป็ดย่างขาย ย่างกันไม่หวัดไม่ไหวแม่จ๋า
อืม
แล้วก็พอเป็ดที่เหลือเนี่ยเป็นสดเขาก็มาผัดเผ็ด อร่อย แต่เสียดายคุณแม่ทานไม่ได้ แต่วันนี้ลืมเรียกลูกๆป่ะจ๊ะ
หนูเอ้ย
เว้ย
ทุกคนทุกคนใครมั่งใครมั่งไม่รู้แม่จำไม่ได้เนี่ยมามากินข้าวกับแม่เฮ้ยลูก
แต่มีคนเขาขออยู่คนหนึ่ง หนูกิจ
อืม
เขาบอกต้องเรียกหนูกิจกินข้าว เรียกหนูจิตใจกินข้าว เรียกหนูอัมพรกินข้าว
อ๋อ อ๋อ
เขาขอ
อืมงั้นแล้วหนูจิต
หนูกิจหนูกิจ
มาหนูจิตมากินข้าว หนูอภร
ครับ
หนูจิตใจ มากินข้าวกับแม่เร็ว
ผม
มีการทวง <laughs> น่ารักจริงเลย
เขาบอกห้ามลืมนะ <laughs> ห้ามลืมเลยอ่ะ ยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย <laughs> แต่คุณจิตใจครับผมเห็นแล้ว
อืม
อย่างพี่อมพรเนี่ยเขาส่งรูปมาให้ดูเนาะ
อืม
แต่ยืนยันคำเดิมนะคุณ ใครชอบเห็ดเนี่ย จัดเลยเมนูนี้ อร่อย
เห็นนุ่มมากเลย
นุ่มกรุบกรับกรุบกรับ อื้อหือน้ำจิตใจตัวนี้เห็ดเป็ดสเตชันนะครับ อ่าวุฒิชัยเอาอีกปะ
เอาอีกครับ
หนูไหวนะ
ไหวครับ
ไม่เผ็ดมากใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เหลือนี่ไว้ให้ตาไปกับแก้ม
ครับ
<laughs> ชงเข้าตัวเองตลอดละผมอะ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม ใกล้แล้วนะ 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 กับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ออกมาเลือกตั้งกันนะ
ครับ
วันที่สิบสี่เนี่ย
อ่า
อย่ามัวนอนหลับทับติดนะ
อย่าลืมเอาไปใช้สิทธิ์กันนะ
เรามีติดของเราคนซื้อติดขายเสียงก็มีเมื่อก่อนนี่แม่ยังจำได้
ครับ
รับเงินมาไปกาเบอร์หนึ่ง คนเราก็เข้าใจว่ากันเนาะ
อืมอย่าลืมนะครับในเมื่อนานๆจะมีสักทีเนี่ยที่เรารอมานานกับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับอย่าพลาดเชียวกับการออกไปใช้สิทธิ์นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
อิ่มมันยังอะหนูเอ้ย
ครับ
แม่พูดไปกินไปเนี่ยสักอิ่มแล้วเนี่ยอิ่มนะเดี๋ยววันหลังค่อยกินกันใหม่เจอกันใหม่
ครับ
อย่าลืมไปเลือกตั้งนะ
อืม <laughs> ครับผม
กาเบอร์ที่รักพรรคที่เราว่าใช่อ่ะ
ครับครับ
รอคอยกันมานานแล้ว
รอคอยกันมานานแล้ว